วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องเสียงต่างๆรอบตัวเรากันค่ะ เสียงรอบตัวเรานะคะก็มีมากมายเลยนะคะ อาจจะเป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ เสียงรอบตัวเรานะคะก็เกิดขึ้นได้จากการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เราก็จะได้ยินเสียงมากมายเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูพี่นกมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ซึ่งเป็นการ์ตูนนักเรียนจะได้มีความเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าเนื้อหาเป็นแบบไหน
หรือเสียงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> สนุกจังเลยท้องฟ้าตอนกลางคืนในป่านี่สวยสวยเนาะ
แล้วไม่ต้องห่วงเลยนะ แถวเนี้ยไม่มีสัตว์ป่า รับรองว่าปลอดภัย100%
โอ้
โหโพล่า นายหาวทำไมล่ะเนี่ย
ย
เสียอารมณ์หมดเลย
ก็มันเริ่มง่วงแล้วอ่ะ
ก็ดึกแล้วนี่นะ งั้นวันนี้ก็เข้านอนกันได้แล้วดีกว่า
แต่ลิปดายังไม่ง่วงเลยนี่คะ
นอนเร็วๆ จะได้ตื่นมาสนุกแต่เช้ากันดีกว่านะจ๊ะ
โอ้
โอ้ยใครง่วงกันแน่เนี่ยกลนดังขนาดนี้จะหลับได้ยังไงอะ เอ๊ะอะไรอะนั่นเสียงอะไรอะ
นอนเต็มอิ่มเลย อากาศตอนเช้านี้ก็สดชื่นสดชื่นอ่ะ ฮะโพล่าเป็นอะไรล่ะเนี่ย ตาแดงเถือกเลยอ่ะ
ก็เมื่อคืนมันมีเสียงอะไรเต็มไปหมดเลยนะสิ น่ากลัวจะตาย โพล่านอนไม่หลับเลย
ลิปดาไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ หลับดีออก แล้วคุณลุงก็บอกว่า แถวนี้ไม่มีสัตว์ป่าไม่ใช่เหรอ แล้วจะไม่มีเสียงอะไรได้ยังไงกัน
แต่โพล่าได้ยินจริงๆนี่ มีหลายเสียงด้วย
เอาทั้งคู่ทะเลาะอะไรกันแต่เช้าเนี่ย
ก็โพล่านะสิคะมาโกหกว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงเต็มไปหมดจนนอนไม่หลับอ่ะ
จริงๆนะครับคุณพ่อ
แน่ยังจะเถียงอีก ก็คุณลุงบอกว่าไม่มีสัตว์สักหน่อย และจะมีเสียงได้ยังไงกัน
มีได้สิ
เอ๊ะ ได้ยังไงล่ะคะ
ลิปดารู้ไหมว่าเสียงอ่ะเกิดขึ้นได้ยังไง
ก็เราพูด ก็เลยมีเสียงยังไงล่ะคะ แล้วถ้าเป็นสัตว์ก็ร้องยังไงคะ
นั่นก็เป็นแค่วิธีหนึ่งจ้าแต่หลักการจริงๆที่ทำให้เกิดเสียงก็คือการสั่นสะเทือนของวัตถุต่างๆ เมื่อมันสั่นสะเทือน ก็จะให้กำเนิดเสียง ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธี เช่น ดีด สี ตี เป่า ซึ่งเสียงก็จะต่างกันไปตามวัตถุที่ให้กำเนิดเสียง อย่างเสียงของคนหรือสัตว์ ก็เกิดจากการสั่นสะเทือนของอวัยวะในลำคอนั่นเอง
อ๋อ
อ๋อ
เป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นแบบนี้นี่เองอะ
แสดงว่าเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงวัตถุในป่าสั่นใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ก็อย่างใบไม้หรือต้นหญ้าที่ถูกลมพัด ก็เลยทำให้เกิดเสียงยังไงล่ะ
แต่ว่าโพล่าบอกว่าได้ยินเสียงเต็มไปหมดเลยอะแค่ใบไม้จะทำให้เกิดเสียงได้เยอะแยะเลยเหรอคะ
ได้สิ เสียงเนี่ยเกิดจากการสั่นของวัตถุใช่ไหม ซึ่งความเร็วในการสั่นก็จะทำให้เกิดระดับเสียงที่ต่างกันได้ด้วย ถ้าความเร็วในการสั่นมาก ก็จะทำให้เกิดเสียงแหลมสูง ถ้าความเร็วในการสั่นน้อย ก็จะทำให้เกิดเสียงทุ้มต่ำ วัตถุชนิดเดียวกัน เลยทำให้เกิดเสียงได้หลายเสียงยังไงล่ะ
ลิปดานึกอะไรออกแล้วล่ะค่ะ ถ้าเกิดเสียงได้แบบนี้ เราก็เอามาทำขลุ่ยได้นี่นา
ยังไงเหรอลิปดา
ก่อนอื่นคุณลุงคะ มีหลอดพลาสติกหรือเปล่าคะ
มีสิ นี่ไง
ก่อนอื่นก็เอาหลอดพลาสติกมาตัดให้ได้ความยาวต่างๆกัน และก็ติดเรียงกันตามความยาว พอเราเป่าลมใส่ หลอดที่ยาวไม่เท่ากัน ก็จะสั่นไม่เท่ากันด้วย ก็จะได้เสียงแล้ว
โอ้โห ลิปดาเนี่ย สร้างสรรค์ผิดคาดเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวลิปดาจะช่วยฝึกให้ชินนะ โพล่าจะได้นอนตอนกลางคืน
เอ้ย ฝึกแบบนี้หูโพล่าจะหนวกเอาก่อนนะสิ โอ้ย ลิปดา
เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่ดูการ์ตูนทำให้เรารู้ว่าเสียงรอบๆตัวเรามีมากมายเลยค่ะ ทั้งเสียงจากธรรมชาติ และเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เด็กๆลงไปดูนะคะ ว่าเราได้ยินเสียงอะไรบ้าง และเป็นประเภทใดกันค่ะสำหรับวันนี้จบแล้วค่ะ